สะดวกที่จะมาตากเนาะจ้ะ ตำหมกซัว แล้วบ่มีมะกอกใส่ ได้ซื้อมากับมาทอด บ่ต้องได้มาตากแดดเนาะ ได้ซื้อมากับมาทอด บ่ต้องได้มาตากแดดเนาะ ตำหมกซัว แล้วบ่มีมะกอกใส่ อยากมากินน้ำ <laughs> น้ำเนาะจ้ะมีคาราซอง มีละช่อง กับตำทั่วเนาะจ้ะเพื่อนๆมีตำทั่ว อันนี้ก็จะเป็นผักกาด กับแกมกับผักกาดนะจ๊ะเพื่อนๆแมงวันกับ ปลาตะเพียน เพิ่นจะมาขายทุกมือวันศุกร์เนาะยายก็เลยมักไปซื้อทุกมือ <laughs> ไปซื้อทุกศุกร์ มาขายก็ไปซื้อ อันนี้ละซอง สิบบาทเนาะเพื่อนๆ หอมหอม คลิปนี้ยายก็ขอจบซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายกินข้าวต่อคือเก่านะจ๊ะ กับแกมกับผักกาดนะจ๊ะเพื่อนๆ แมงวันก็อยากมากินน้ำ <laughs> ปลาตะเพียนทอด ปลาตะเพียนทอด สะดวกที่จะมาตากเนาะจ้ะ ยายซื้อมากับมาทอด บ่ต้องได้มาตากแดดเนาะ เนาะเพื่อนๆ จะมาขายทุกนัดวันศุกร์คุณค่ะสวัสดีจ้ะ คลิปนี้ยายก็ขอจบซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายกินข้าวต่อคือเก่านะจ๊ะ หอมทอดแล้วหอม ทั้งวัน ข้าวเช้ามื้อนี้ น้ำเนาะจ้ะมีคาราซอง มีละช่อง กับตำทั่วเนาะจ้ะเพื่อนๆมีตำทั่ว อันนี้ก็จะเป็นผักกาด เจ้านี้ถ้าไปไปสายบ่ทัน เพิ่นขายดี มาขายก็ไปเจอ อันนี้ละซอง สิบบาทเนาะเพื่อนๆ หอมหอม เจ้านี้ถ้าไปไปสายบ่ทัน เพิ่นขายดี ตำหมกซัว ยาบ่มีมะกอกใส่ กินข้าวนะจ๊ะกินข้าวคือเก่า เอาแซ่บ เพิ่นจะมักพอดีเนาะเพิ่นเพื่อนบ่เข้มบ่เข้มไป สั่งข้าวเช้ามื้อนี้ ยายซื้อมากับมาทอด บ่ต้องได้มาตากแดดเนาะ ยายซื้อมากับมาทอด บ่ต้องได้มาตากแดดเนาะ อยากมากินน้ำ <laughs> คลิปนี้ยายก็ขอจบซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายกินข้าวต่อคือเก่านะจ๊ะ เจ้านี่ถ้าไปไปสายบ่ทัน เพิ่นขายดี กินปลาทอดจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายกินปลาทอด มีขนมหวาน ปลาตะเพียนทอด กินปลาทอดจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายกินปลาทอด มีขนมหวาน หอมทอดแล้วหอม อืมหอมวัน กินข้าวนะจ๊ะกินข้าวคือเก่า ปลาตะเพียนทอด อยู่ดอนหวายเนาะ จะมาขายทุกมื้อวันศุกร์ ถ้ายายไปตายนี่ยายก็บ่ได้กิน ยายมักไปซื้อเพราะว่าตรงยายมันบ่เศร้ามื้อนี้ สะดวกที่จะมาตากเนาะจ้ะ ยายก็ขอบคุณเพื่อนๆคือเก่าเนาะจ้ะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้คุณยายทิวนิวเข้ามาเบิ่งคลิปให้ ยายก็ขอบ ปลาตะเพียนทอด กินข้าวเนาะจ้ะกินข้าวคือเก่า กับแกมกับผักกาดนะจ๊ะเพื่อนๆแมงวันก็อยากไม่กินน้ำ <laughs> อืม